Come and get it.
อ่าสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ อันที่จริงว่ากะ ว่าจะไม่แคสนั่นแหละ เผอิญว่ากระแสตอบรับของเกมนี้มันช่างรุนแรงจริงๆนะฮะหลังจากที่ปล่อยคลิปแรกออกไปนะฮะคนดูล้นหลามนะโอ้โห channel แทบพังกันเลยทีเดียวนะฮะ มีคนดูโหยขึ้นเลขสามนะฮะนะเลขข้างหลังก็ไปเติมมันเองแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ผมก็ขุดไม้ที่ทำไว้จาก part ที่แล้วนะ คือว่ามันมันวางของไม่ได้นะฮะ ต้องรื้อทิ้งไป อันดับแรกเราต้องไปหาอาหารกันนะครับ ผมจะอดตายหาแล้วเนี่ย นะขุดก่อน รื้อออกมา โอเครื้อออกรื้อออก อ่ะ เราจะต้องสร้างกล่องซึ่งไม่มีไม้ ก่อนหนึ่งเราต้อง ไปขุดไอ้นี่ก่อน ประตูทำตรงไหนดีวะเนี่ย ลืมไปบ้านไม่มีประตู เจาะแม่งตรงนี้แหละ เออ เจาะตรงนี้แหละ เจาะเลย ผมขอไปขุด แร่ก่อนดีกว่า ผมจะได้มาย่างไก่กันนะฮะ ตรงนี้บอกว่า ลงไป โอเค ตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้ ไว้ ซอมบี้ นี่ไง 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 เสียงเกมมันดังไปเหรอวะ ไม่ดังมั้ง ไม่รู้สิ อุ้ยเยอะ เยอะ เยอะ โอเคนะฮะ ช่วงนี้ผมก็โดนตบไม่ได้นะฮะ มันไม่มีเลือด ไอ้นี่มันอะไรวะ เขาบอกว่าไอ้สีทองทองนี่นะ ผมไม่อ่านมา มันคือเหล็ก นะฮะ เหล็กนี่ก็หายากเหมือนกันนะฮะ ขุดก่อน ช่วงนี้ผมก็ขุดก่อนนะฮะ อาหารก็เหลืออยู่สองขีดนะ จะตายหาไหมเนี่ย นะ ขุดมา โอเค เราขุดทองต่อ ขุดทองนะฮะ อย่าคิดอะไรมาก แค่ขุดทองนะ ขุดทอง ขุดทองจากข้างหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ ตกใจม้าร้อง นะฮะ โอเค เราต้องไปหา สะบงสะเบียง นี่อะไรนะ ม้ามีหู หูยาวจัง โอเค นี่แกะเราจะปล่อยไปนะ เราจะไปหาอาหารฝั่งนู้นกัน อันนี้บ้านเก่าผมที่โดนบึ้มไปนะ ม้ามันกินได้ไหม กินไม่ได้แต่เอาหนังมันมาได้ อุ๊ย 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 อ๋อ อาหารหมด โอ้ โอ้ ตาย โอ้ ตายแน่เลย โอ้ไม่ โอ้ ไม่ โอ้ ท่านผู้ชม ผมคงไม่รอดแล้ว เอาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้จบไวมาก โอ้ย ครึ่งหลอดแล้ว โอ้ย ค่อยๆยุบ โอ้ย ใกล้ตายแล้ว โอ้ย ชีวิตจังน่าเศร้า แล้วบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาหาบ้านเองไม่เจออีก เอา เจริญละ เอื้อ ไม่ ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็น่าจะไม่รอดแล้ว มีอะไรจะฝากฝังนะฮะ ขอฝาก channel ไว้หน่อยนะ นะ ฝากกดถูกใจกับ subscribe ด้วยนะครับผม ใกล้ตายแล้ว บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย เอื้อ <laughs> ตาย โอเคนะฮะ ก็เกิดมาใหม่นะฮะ ตายตรงไหนวะ โอเคนะ ที่พูดเมื่อกี้ไปก็ไม่มีอะไรนะฮะ ลืมไปว่าไม่ได้ไม่เล่นแบบ hardcore นะฮะ เล่นแบบธรรมดานะฮะ ฝากฝังเอาอย่างดีเลยกู โอเค เราก็ต้องไปหาเอออุปกรณ์ที่เราไปทำตกไปเมื่อกี้ก่อนนะฮะ ซึ่งไปตกตรงไหนวะ ไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย ว่ามาตายแถวนี้นี่วะ เอิมเดี๋ยวหาก่อน อ่าสำหรับใครดูช่องผมนะ แล้วอย่าเอาไปบอกนะว่าว่าว่าผมตายนะฮะ บอกว่า report ใหม่นะฮะ แบบว่า spawn มาใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ อาหารมันหมด <laughs> เก็บก่อนกู ครบยังวะ ไข่ไก่ ปัก โอเคอันดับแรกเราต้องไปหาอาหารก่อนฮะเสบียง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  วิ่งข้าม map ก็ได้วะ เฮ้ย จะมืดยังวะ ไม่เป็นไรนะฮะ เรามี ดาบแคลสิกอยู่นะฮะ ดาบแรนะฮะ แรจริงๆ เฮ้ย มันมีแต่ม้าจริงๆนะเนี่ย ถามจริงเกาะนี้มันมันจะมีแต่ม้าหรือไงเนี่ย มืดแล้วด้วย แต่โครงกระดูกกับ creeper ก็วิ่งมาหากูอีก แบ๊ะ แบ๊ะ แวะเอาไม่ใช่ ในเราจะอยู่ที่ฝูงแกะนะฮะมีกรรไกรตัดขนแกะนี่กูเล็มไปหมดแล้วเนี่ย ฮะตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะฮะซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งผมยังหาอาหารไม่ได้เลย คือตอนนี้ผมต้องการอาหารนะหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ได้นะ ซึ่งไม่ใช่แพะกับม้านะไม่ใช่แพะ นั่นตัวอะไร เฮ้ยสวัสดี creeper ว่าไง creeper ว่าไงว่าไงพวก โอ้ย อ้าวตายครับ สวัสดีครับ creeper สวัสดีเจ้านาย ฮะสวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีฮะโอ้ระเบิดครับระเบิดโอ้ว้าว โอ้ double kill ไปละเยอะอะ อุ้ยเจ็บ โอ้เยอะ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 อ่าเจ็บโอ้ยหลบ อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย โอ้ยแมงมุมไม่จังหวะนี้ฮะลากมันเป็นฝูงเลยฮะ โอ้โห ปิ้ว โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้นะท่านผู้ชมฮะ ถ้าผมรอดนะฮะผมผมก็จะรอดเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ creeper สี่ตัว ทักทายหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ creeper โอ้เยี่ยมมาลงรูไปซะ อ้าว ตายนะฮะ โอ้ยตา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 ยแน่ตายแน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว creeper สวัสดี creeper ขุดบ้านอยู่กัน มาตะทอกด้วย โอเครอดแล้วผม ตอนนี้เราก็ต้องทำอะไร ทำใจชีวิตเปรี้ยวไม่ใช่ไม่มีไม้กันเลยละ ถามว่าทำไมผมทำเตาอบนะฮะพวกอาหารพวกนี้นะฮะถ้าเกิดเราเอาเข้าแบบว่าทำให้มันสุกนะฮะมันจะเพิ่ม เลือดเยอะกว่ากินดิบๆนะฮะกินดิบก็กินได้นะฮะแต่มัน ช่วงนี้อยากกินไก่อบนะฮะเราก็ต้องทำไก่อบก่อน แล้วก็รอไปนะฮะซึ่งอาหารกูจะหมดแล้ว ก็มืดอยู่นะฮะ วันนี้ก็ฟังผมบ่นไปอีกเช่นเคยนะฮะก็ เรื่องอะไรครับเรื่อง channel โอ้ช่างเถอะนะอย่าไปใส่ใจ channel ผมเลยนะฮะก็ ซอมบี้อีกแล้ว ขุดมาเลยจริงขุดมาเลยขุดมาเลยขุดมาเลยโอ้ไก่ นะฮะจะตายแล้วของำก่อนงำ นะฮะ ไม่เต็มครับเลือด นะไก่เสร็จก็ตามด้วยหมูย่างต่อนะฟึบ โอเคเต็มแล้ว มันก็รอเลือดมันรีเจนขึ้น ช่วงนี้ก็ผมก็ นะทรัพยากร เก็บก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังนั่งจิ้มอยู่นะฮะ พร้อมกับเปิด เปิดตารางครับของไปพลางๆนะดูดิว่ามีของอะไรทำอะไรได้บ้าง ดินปืนทำอะไรวะ เส้นใยนี่เอาไว้ทำเบ็ดเบ็ดตกปลาได้จำได้จำไม่ได้ ไอ้เนื้อหมูเก็บไว้สามอันเยี่ยม แล้วก็เรียงอาวุธก่อนนะฮะ ใส่ดาบที่ขุดขวานนะฮะ แล้วก็พั่ว มอเตอร์ท็อก ไม้ไม่ต้องอาหาร มาใช้ได้แล้วเราก็ต้องทำเบ็ด เบ็ดตกปลา โอเค ใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ เอา เฮ้ยเบ็ดตกปลาทำไงวะ ลืม โอเคนะ เดี๋ยวผมขอไป เปิดตารางดูสักครู่นะครับ โอเคนะ กลับมาแล้วนะ <laughs> เปิดตารางครับของนะฮะ แล้วก็ใส่ผิดช่องนะ จริงใส่ช่องนี้กับช่องนี้ ปึ๊บปึ๊บเลย มา คันเบ็ดตกปลา ทำอะไรไม่รู้ เอาไว้ก่อน เพื่อความสะใจและความเท่ เฮ้ย มันเช้าแล้วนี่หว่า มัวแต่เล่น มา เฮ้ย เช้าแล้ว โอ้โห ขุดเลยครับ ผิดอัน ขวาน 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 เยี่ยม มา ได้ยินเสียงหมูแถวนี้ สวัสดีครับ creeper โอ้ย เสียงสนั่นหวั่นไหวนะฮะ ไปตกปลาทำอะไรได้ อ๋อ โอเค มันเอาไว้ดึงได้นะอย่างเนี้ย หมูหมดแล้วเหรอ เฮ้ย มีเพียบเลย ตอนนี้เราก็ต้องนะฮะ เก็บอาหารจากพวกสัตว์นี้นะ ฮึบ มันมีแต่แกะวิ แกะ กำเต็ม ไอ้ตัวเมื่อกี้ก็เก็บไม่ได้สิวะ ฮึบ โอเค แล้วก็ไปเก็บ เนื้อหมูกันนะฮะ โอ้ย เดินแบบ ชิวๆสบายหายห่วงหรือเปล่าวะ อ้าว โอ้ดำน้ำเพื่อไปเก็บเนื้อหมูเนี่ยนะ บุ้งบุ้งอ้า ดึมดึมดืยดืยดืยโดดเป็นกบเลย ฮึบ ชิบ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  ชิบ อ่าเปิดโลกกว้าง สู่ National Geographic Special วันนี้ขอเสนอนะฮะ การผจญภัยในโลกกว้างกับทุ่งหญ้านะฮะ และแกะอีกมากมาย กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ ฮึบอ่าฮึบอ่า ฮึบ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  เฮ้ยจริงนะเกาะนี้มันมันมีแต่แกะนะ คือนี่ผลิตผลิตเตียงขายนี่กูรวยเลยเนี่ย แกะจ้าได้ยินอันนั้นมันไก่ นะฮะ เล่นเองเฮ้ยเจอวัวแล้วโอ้โหฟิเลนนิ่งวิ่งเข้าไปหาอย่างไวนะครับช่วงนี้นะ เยอะด้วยอู้ อู้กลายเป็นฆาตกรเอ้ยฆาตกรทุยกลายเป็นฆาตกรโฉดไปเลยฮะตรงนี้ เนื้อวัวให้พลังงานดีนะช่วงนี้นะครับ พวกแกชะตาขาดแล้วที่มาเจอกับข้า จงรับไป อสนีบาตสายฟ้า จ้าจุก นะฮะเล่นเกมนี้ก็ออกกับว่า สติจะปัญญาอ่อนหน่อยนะฮะสำหรับคนเล่นนะฮะเกมก็ออกจะดีนะฮะ ข้างล่างมีอะไรข้างล่างลงไปอ่ะอยากลงเหลือเกินอ่ะ มันน่าลงซะจริงๆอ่ะโอ้ซาร่า กูว่ากูขึ้นดีกว่านะฮะเจอเสียงซอมบี้ด้วย เล่นเกมนี้ไม่ต้องเครียดนะฮะ เกมเรามันมันไม่ใช่สิ่งที่เล่นมันเล่นเล่นนี้ไม่ไว้ไว้สำหรับเพิ่มความเครียดนะฮะมันเล่นกับแก้เครียดนะฮะ ฮึบ เล่นเกมดีเล่นเกมสนุกต้อง Minecraft นะฮะ โปรโมทซะหน่อยนะฮะ ตังก็ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อในอนาคตเขาอาจจะเห็น channel เรานะฮะ ก็อาจจะเป็นสปอนเซอร์เราก็ได้นะฮะ ล้อเล่นนะฮะ สร้างบ้านตรงทะเลทรายดีไหมเนี่ย เอาทำไมมันมาโผล่ทะเลทรายวะ คือตอนนี้เรามีเสบียงกดอะไรวะเนี่ย โอเค มีเนื้อวัวยี่สิบหก มีเนื้อหมูห้า ผมว่าผมจะกลับดีไหม กลับของไปเก็บดีกว่า แล้วก็ไปขุดแร่ดีกว่า พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ไม่ ไม่ อย่าพึ่ง พระอาทิตย์ อย่าพึ่งหนีฉันไป รอฉันด้วย ไม่ โอ้ my god โอ้ my god มืดอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมมาตอนนี้นะผมหาบ้านตัวเองไม่เจอนะครับ กูไปทิ้งบ้านไว้ไหนวะ เราต้องวิ่งผ่านฝูงซอมบี้ไปนะฮะ วิ่งผ่านพลธนูครับ โอ้ย จังหวะนี้ไม่ได้แดกครับ โอ้โห ผ่านหลังสองลูกครับ ยังยังไงครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ วิ่งมาเจอ creeper โดนหลบ creeper โอ้โห ไม่โดนครับ วิ่งผ่านธนูอีกแล้ว วิ่งผ่านอีกแล้ว ปักไปสองอันครับ โอ้โห สามดอกครับ ไม่โดนครับ จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห ไม่ได้แดกหรอกครับจริง บอกตรงให้คนเราไปให้คนเราเป็นกองทัพเลยด้วย นี่คุยหน่อยคุยหน่อยนะ เรื่องวิ่งขนาดนักแหละ จังหวะนี้ยังไงครับ เจอ creeper ข้างหน้าหนึ่งตัวครับ เราต้องลัดป่าเข้าไปครับ แล้วจังหวะนี้พุ่งเข้าไปแล้วครับ พุ่งเข้าแล้วได้ยินเสียง เสียงมากมายไก่กองไม่สนนะจังหวะนี้ครับ โอ้โห เดินไปอย่างรวดเร็วครับ เจอหมูหนึ่งตัวทำไงครับ ตีฮะ ตีไม่ตายฮะ วิ่งดีกว่า โอเคฮะ วิ่งลัดเลาะเข้ามาในป่าครับ เจอ creeper ข้างล่างไปไม่ได้กูติดนะฮะ เข้าป่าดีกว่าตอนนี้ ฮึบ โอ้โหเจอ creeper ดักหน้าครับ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงครับ สองตัวเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้พลธนูดักหน้าครับ ไม่ได้แดกครับ โอ้โห อุ้ยแมงมุมตามหลังอะโอ้โห จังหวะนี้ อุ้ย ไม่โดน คือติดฮะ เรื่องเรื่อง เลิกตามกูมาสักทีเด้อ เกมอะไรวะเนี่ย ตกกลางคืนกูหาบ้านเดิมไม่เจอ เอาไงดีวะ โอ้ว่ายน้ำก็ได้ ไปละ ไม่ยุ่งแล้ว เร็ววิ่ง <laughs> ว่ายน้ำแข่งกับซอมบี้ อนาถจิตเจ๊ โอเค หาบ้านเองไม่เจอนะฮะ เราก็มาดูคือว่าผมวิ่งมาประมาณเกือบสิบนาทีนะฮะ หาบ้านเองไม่เจอนะ ใครมีเคล็ดลับบอกดับ ปนนู ฟิวฟิวฟิวผ่านหลังไปสองนัด เออวิ่งมานี่แล้วกู no ไม่ ไม่ อุ้ย อุ้ย ขอบคุณ อืม มันช่างสวยงามจริงๆเลยกับการจามวันนี้ โอ้ไหนวะเนี่ย ธนูปักหัวท่านผู้ชมอะธนูปักหัว ปักเข้าไปเต็มมิดด้ามมันยังไม่ตายเลยวะ คือตอนนี้ผมวิ่งได้แล้วฮะ อาหารหมดนะ ตายอีกไหมล่ะเนี่ย เฮ้ย เจอเห็ดแดงๆแล้ว เหมือนจะมาถูกทางหรือเปล่าวะ แต่ตอนนี้อยากบอกว่า บ้านกูอยู่ไหน บ้าน บ้าน บ้านหนูหาย ตรงนู้นเป็นทึบๆเหมือนจะคล้ายๆบ้าน ถ้าเราว่ายน้ำลงไป กูสร้างเรือแล้ว คนสงสัยนะฮะว่า มันมึงไม่ใช้ขวาน อ๋อ กูลืม มันตรงว่าลืมนะ เรือ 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 นะ จำได้ขึ้นใจเลย จำได้ จำได้เรือนี่แหละ ไหนไม่จำเป็นเอาออกนะฮะ เอาเรือทุบ โอเค ไป เราไปเล่นเรือดวนดีกว่า <laughs> ว่า ลืมไปมันคาบเรือได้นี่หว่าเกมนี้ เออ กูก็วิ่งรอบเกาะนะ ชนปลาหมึกที่เรือแตกกูงงเลย ปลาหมึกหรือเหล็กวะ อ่า เราต้องจะขับเรือไปตกปลากันนะฮะ เบ็ดอยู่นี่ อ่า เราต้องเข้าคอนเซปต์ขับเรือตกปลา ชมวิวทิวทัศน์ ไอคนดูมันคงจะด่า มึงหาบ้านให้ได้ก่อนเถอะ ฝนตก แป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงสภาพอากาศนะฮะ ลดลง ห้าสิบ ห้าสิบ มันดังมากเสียงฝนนะบอกให้ โอเค กำฝนตก โห สุดยอดมากสภาพอากาศ โอเคนะฮะ โอ้ยทางแคบว่ะ ไปได้วะ โอ้โอ้ยพังอีกแล้ว โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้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  ดำน้ำไปแล้วกัน ว้าใต้น้ำก็เหมือนจริงมากครับเสียงนะบอกตรงนะ ใครบอกเกมนี้กากนะฮะ เสียงฝนตกนี่เหมือนจริงสุดนะฮะ มึงจะตกแรงไปไหนวะเนี่ย มืด โอเค เราก็จะมาทำอาหารกินกัน ใส่นี่ไปนะ ใส่เนื้อหมูไป ก็ผมอาจจะไม่เล่นต่อแล้วนะ เพราะว่าผมหาบ้านไม่เจอนะฮะ ก็ สำหรับใครที่อยากให้อยากให้ผมเล่นต่อนะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ บอกว่าพี่เล่นต่อเถอะผมอยากดูว่าพี่หาบ้านเจอไหมก็โอเคนะฮะ ทุกเสียงของท่านมีค่านะฮะ โอเคเราก็จะมาดูฝนตกกันนะ มองไม่เห็น ลงไปรูแปะ แม่บรรยากาศฝนตก อันนี้มากินก่อน โอเคนะ ตกปลาก่อน เอากำ กำ ว้าตกปลา <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะฮะ part หน้านะฮะ จะมีโอกาสได้เล่นอีกไหมก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็ว่างๆมาเล่นนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง อาจจะมีเสียงอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ ชื่นชอบก็ถูกใจก็กด Subscribe ได้นะครับผมนะฮะหรือว่ากดถูกใจ คอมเมนต์แชร์ลิงก์อะไรเรื่องจิปาถะก็คือของของท่านนะฮะ ตามสบายแล้วไม่ว่ากันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ